พระเครื่องเมืองใต้วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับเครื่องรางของขลัง ในตำนานของทางภาคใต้เราอีกชนิดหนึ่งนั้นก็คืองูเหลือมปากเป็ดนะคะ ซึ่ง มีมาตั้งแต่โบราณแล้วที่บอกว่าเป็นสัตว์กายสิทธิ์ให้โชคลาภนะคะ สำหรับท่านใดที่มีไว้ในครอบครองหรือว่า มีเก็บบูชาไว้นะคะ เขาบอกว่าจะนำ โชคลาภเงินทอง วาสนา ความร่ำรวยความมั่งคั่งมาสู่ผู้ที่ครอบครองหรือผู้ที่บูชานะคะ งูเหลือมปากเป็ดนี้นะคะ เป็นสัตว์ ที่ว่าเป็นงูขนาดจิ๋วนะคะ แล้วก็มีปาก เราจะเห็นว่า บริเวณด้านปากตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามีคล้ายๆเหมือนเป็ดนะคะ เนี่ยแล้วก็ลักษณะของงูเหลือมปากเป็ดเนี่ยนะคะ เมื่อเวลาเขามาให้โชคให้ลาภเนี่ย บางครั้งเวลามีผู้ไปพบเจออย่างเงี้ยนะคะเขาจะมีชีวิตอยู่หรือว่าบางครั้งพอเก็บมาไว้แล้วก็อีกสักครู่หนึ่งก็จะเสียชีวิตไป แล้วก็จะกลายเป็น เหมือนหินนะคะ ไม่เน่าไม่เปื่อย แล้วเวลาเรามาเก็บไว้บูชาอย่างเงี้ยก็จะมีสีที่เปลี่ยนไปนะคะ อย่างตรงนี้จะเห็นได้นะคะ ว่าออกสีเงินเงินเลยนะคะ เป็นเหมือนสีเงินค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเห็นว่าเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย อันนี้ยังใหม่อยู่นะคะ ส่วนตัวนี้ก็มีเป็นสีเงินแล้วเหมือนกันค่ะ อานุภาพของงูเหลือมปากเป็ดนี้เขาบอกว่า มี เก็บไว้บูชานี่นะคะ เป็นสิ่งที่มีความเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัวนะคะ จะมั่งมีสีสุขไม่อดอยากลำบาก แล้วก็ชีวิตก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วเวลาเขาจะมาให้โชคให้ลาภใครนี่นะคะ ก็จะมาปรากฏที่บ้านหรือว่าที่ต่างๆที่เราไปพบนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะพบงูเหลือมปากเป็ดนี่คนโบราณเขาบอกไว้ว่าจะได้ยินเสียงนกมาร้องใกล้ๆบ้านหรือว่าใกล้ๆที่เราพบเนี่ยเป็นจำนวนมาก เนื่องจากเขาบอกว่าในตำนานเขาบอกว่าเป็นขนนกของ การะเวกนะคะ ที่หล่นลงมาจาก เขาไกรลาสนั่นเองค่ะ บางคนเขาจะบอกว่าตำนานบอกไว้อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าตามภาคใต้ของเรานะคะเขาบอกว่าถ้าใครเจอนี้จะมีความเป็นสิริมงคลอย่างมากเลยค่ะ และถ้ามีไว้ในครอบครองนี่นะคะ จะมี โชคลาภวาสนาเงินทอง ชื่อเสียงเกียรติยศต่างๆ ก็จะมาหาผู้ที่ พบเจอแล้วก็ผู้ที่ครอบครองนั่นเองค่ะ ซึ่งหากใครมีเห็นหรือว่าพบมาเก็บได้นี่ถือว่าเป็นสิริมงคลกับตัวเราเองด้วยค่ะ